สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Num Tractor ครับผม วันนี้พามาดูของใหญ่ ฟอร์ดนะครับตัวนี้ วี ไอ พี มาอย่างน้อยเจ้าของหน้าคือว่าอย่างน้อยเนาะใส่ผิดหน้าบ่เสียตอง นิวฮอลแลนด์ครับตัวนี้ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์สี่สูบ เทอร์โบ ครับ ร้อยสิบแรง วี ไอ พี แกะเก่านอกมาจากพินิจ tractor นะครับคันนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยว่างผานลงค่อยๆ มุนเบิดครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบไร่นะครับ ไร่ละสองร้อยห้าสิบครับ แล้วคลิปหน้าจะพาชมห้องเก๋งครับข้างในครับ เปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้น โอ้ถ้าราคาปัจจุบันก็นู่นแหละครับเจ็ดแปดแสนนะครับ ชมการไถของเจ้า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ New Holland นะครับวันนี้ เปิดฤดูกาลแล้วไถกบฟาง คันใหญ่ๆอย่างนี้ต้องไถนาแบบ วิ่งใหญ่ๆนะครับ อันนี้มันไถหน้าไถน้อยครับนี่ โอ้หญ้าไว้มุนเล่เลย ใส่พันหกครับตัวนี้ โอ้เหยียบค่อยๆครับผม เสียงนี่เดินเบาครับแต่ว่ารถนี่ สุดยอดเลย ไม่ได้เหยียบแห้งครับ โอ้ผ่านเกียรนี่ประมาณ เกือบสามเมตรครับผ่านเกียร โอ้ ถูกต่อแล้ว สุดจัดว่าพี่น้อง สำหรับแฟนคลับฟอร์ดครับ ใส่เสื้อแขนสั้นไถหน้าครับมัน ตู้แอร์ ไปไหน เสียง ว้าย ถึงต่อคันบ่ เอ้าที่ขาดเร็วเถอะ โอ้ รถมันแห้งก็ต่อครับ ฮะ
เจ้าบ่าว
ไปไหนวะเนี่ย
เอาขอไปออกก่อนมา
เชื่อมนี่อยู่เด้อกูเปลี่ยนใหม่เลย
เอาอันนี้เชื่อมไปได้หรอ
ไหนมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งดูเนี่ยมาเบิ่งดูครับนี่ ถึงต่อกันครับนี่ นี่นะครับมัน นี่หูขาดเลยครับนี่ โอ้ยห้อยเชื่อมมือขี้ไล่แท้ เบิ่งทิศน้อยๆหนึ่ง
เกี่ยมมาก
ว่าห้อยเชื่อมมันติดน้อยๆหนึ่ง มันก็เลยว่าอยู่มันได้ขาดเร็ว โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ไป เอาบ้านมื้อนี้เลยสิบกว่าไร่ครับ หูขาดแล้วครับหูสู แขนขาดแล้ว โอ้ย เจอตอครับหูขาดเลย ตอว่าขึ้นครับได้หูขาด เอาไปเชื่อมกัน โอ้ของใหญ่ครับ มึงโดด อื้ออื้อ ถูกตัวดังแป๊กเลยครับเมื่อกี้ ท่านใดที่ข้างไข่ครับข้างไข่ฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ลงเรื่อยๆดูให้เรื่อยนะครับรถคันนี้ เพราะว่าถึงฤดูการทำงานของเขาแล้ว แต่วันนี้งานยังไม่จบเลยครับ หูแขนพันขาดซะแล้ว เจอต่อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมช่องนาย Num Tractor นะครับ รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ไปแล้วเข้าบ้านแล้ว เจอต่อครับเมื่อกี้ โซคาด สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ นี่นะครับ งานไถรับจ้างนะครับ ก็ต้องมี อุปสรรคหน่อยนึงครับผม ไม่อะไรก็อะไรนะครับผม ไปแล้วเรียบร้อย กลับบ้าน ก็ถ้าเกิดไถนะครับไร่แถวนี้ก็ไร่ละสองร้อยห้าสิบนะครับผม ส่วนมากจะเงินเซ็นนะครับ ไม่ใช่เงินสด ว่ากันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ